ค่ะและช่วงอยู่กับภัยพิบัติในวันนี้นะคะ คุณนิตยากิรติเสริมศิลป์จะพาคุณผู้ชมไปดูแนวคิดของเด็กๆ และเยาวชนในการรับมือกับภัยพิบัติรูปแบบต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในปีนี้ค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ขึ้นนะคะ ก็มีหลายหน่วยงานให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการนำเอานวัตกรรมในการรับมือภัยพิบัติค่ะ อย่างที่โรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายประถมก็มีการบรรจุลงในหลักสูตรเลือกเสรีด้วยค่ะ อย่างน้องๆกลุ่มนี้นะคะ มีการประดิษฐ์อุปกรณ์ขึ้นนะคะสำหรับอุปกรณ์ที่เราเห็นนี้เราใช้สำหรับทำอะไรคะ
ทำกระติกน้ำไว้สำหรับกรองน้ำครับ ก็มักจะเห็นว่าคนคนที่ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมจะขาดน้ำตายกันหลายคนและไม่มีน้ำใช้จนทำให้เกิดโรคต่างๆนะครับ สามารถทำให้นำน้ำที่เน่าเสียกลับมาใช้ ใหม่ได้อีกที
จากการทดลองครั้งแรกเด็กๆเลือกใช้ฟองน้ำเป็นตัวกรองน้ำโดยใช้น้ำในบ่อ ครั้งที่สองใช้แผ่นขัดทำความสะอาด ครั้งที่สามใช้ผ้า และครั้งที่สี่ใช้สำลี ซึ่งเป็นการทดลองเบื้องต้นก่อนนำไปปรับปรุงและคิดต่อยอด ค่ะนี่ก็คืออีกหนึ่งไอเดียของน้องๆนะคะ ก็คือแพเก็บขยะ
ก็ตอนที่กำลังออกแบบสิ่งประดิษฐ์อยู่ค่ะ ตอนแรกก็จะเป็นแพอพยพซึ่งสามารถเก็บของเก็บของสิ่งต่างๆ แล้วก็เก็บของสิ่งต่างๆ ที่จำเป็นจะต้องใช้เหมือนของในบ้านนะคะ แล้วตกลงมันก็กลายมาเป็นไอเดียนี้นะคะ พอพอมานึกถึงเรื่องขยะตามน้ำแล้วก็ถ้าเกิดพายไปจะเจออะไรเข้า
ถ้าเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมขึ้นอีกเนี่ยตัวนี้จะสามารถใช้ได้จริงไหมคะ
ก็น่าจะนะคะ
เหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นอุทกภัยเนี่ยมันก็มีทุกปีถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆเขาจะได้เรียนรู้ถึงสภาวะถึงภัยพิบัติต่างๆด้วยในเรื่องของแง่ของความรู้ แล้วขณะเดียวกันก็ได้ผลิตนวัตกรรม คือการใช้ได้ใช้ไม่ได้เนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่การที่เขาทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ได้มองเห็นถึงปัญหาสังคม ได้มองว่าเขาสามารถที่จะคิดแก้ไขปัญหาในฐานะที่เป็นเด็กตัวเล็กๆเยาวชนของชุมชนเนี่ยเขาสามารถช่วยเหลือสังคมได้อย่างไร อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์เรื่องของการคิดเพื่อส่วนรวมของเด็กๆได้มากเลยทีเดียวครับ
หลังการออกแบบนักเรียนจากเจ็ดโรงเรียนที่ผ่านการคัดเลือกได้เข้าร่วมโครงการประกวดนวัตกรรมการจัดการภัยพิบัติ ไอคิดสู้ภัย ออกแบบโมเดลจำลองนวัตกรรมป้องกันภัยพิบัติขององค์กรช่วยเหลือเด็ก โดยร่างภาพจากจินตนาการ เช่นแพยางลายสีส้มเหลือง เพื่อช่วยผู้ป่วยยามฉุกเฉิน
เราเราเองอาจจะยังไม่ ไม่ได้มีเป้าประสงค์ที่จะบอกว่าให้ให้เด็กเขาคิด ชิ้นงานที่มัน perfect ออกมา แต่ว่าอยากจะเน้นเรื่องกระบวนการความคิดของเด็กมากกว่าว่าการที่เราจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับโลกที่มันเปลี่ยนไปทุกวันนี้ค่ะ เราก็ต้องตามความเปลี่ยนแปลงให้ทันค่ะ
กิจกรรมการส่งเสริมการเรียนรู้การป้องกันภัยพิบัติจะช่วยให้เยาวชนมีแนวคิดแก้ปัญหาโดยขณะเกิดภัยพิบัติ หลังจากนี้ผลงานการออกแบบที่เข้ารอบจะได้ประดิษฐ์ขึ้นจริง และจะมีการตัดสินรางวัลในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้